สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องเกษตรเพียงพอสสเจ็ก สิพาพี่น้องมารักษาโรคคอดอกในไก่เนาะครับเนาะ โรคคอดอกในไก่กะ มันจะเป็นอยู่ในคอในหลอดลมเลยครับมันจะเป็นดอกขาวๆอาการของมันกะสิกินข้าวบ่ได้หน้าสิเหลืองตอนกินสิจามกินข้าวเปลือกสิจามสิน้ำลายเหนียวสิกินบ่ได้เลย ถามมาแตะๆเบิ่งตรงคอนี่กะ สิจามสิไอเลยครับแตะบ่ได้เลยตรงคอนี่ครับแต่ตอนนี้แตะเบิ่งกะ เซาแล้ว ผมรักษาด้วยสมุนไพร ก็ สำหรับ เอฟ ซี คนใด อยากฮู้กะ ว่าเป็นสมุนไพรตัวใดเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำ ผมสิสอนจนจบเลยครับ เพื่อว่าผู้ใดอยากลองใช้ สมุนไพรตัวนี้เบิ่ง เพราะว่าของผมน่ะเซามาแล้ว ตัวนี้เป็นตัวแรก ก็ถือว่าเซาเพราะว่าสมุนไพรตัวนี้นะมันเกี่ยว ให้ สมุนไพรตัวนี้เกี่ยวกับโรคในปาก ผมก็เลย เอามา ทดสอบในไก่เบิงว่ามันสิเซาบ่โรคคอดอกก็ ก็เซาครับ เซาแล้ว ก็ ไม่น่าจะเป็นการบังเอิญนะครับ เพราะว่าผมต้มให้กิน ประมาณ เจ็ดวันสองวันต้มครั้งหนึ่งสองวันต้มครั้งหนึ่ง น้ำที่เหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็สองวันผมต้มครั้งหนึ่ง ผมต้มแค่สามครั้งก็ประมาณเจ็ดวัน พอผมมาดูอีกที เขาก็เสียงขันเขาก็ดีขึ้น ผมก็เลยไป แงะปากส่องดู ก็ไม่มีเลย ก็หายไปเลย ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับผมว่ามันหายจริงๆตัวยามันดีจริงๆนะครับ ครับ สมุนไพรผมกาได้ มาแล้วก็คือนี่ด้วยครับ สังเกตดีๆมันก็คือต้นสมพอ หรือว่าภาษากลางคือต้นข่อย ต้นข่อยนะครับสังเกตเบื้องนี้นะครับต้นข่อย ผมไปตัดเอากิ่งมาหาได้จากไสกับนี่ครับ ข้างหลังนี่นะครับ ก็อยู่ในบ้านผมเอง มันเป็นภาษาลาวกับต้นสมพอ ภาษาไทยก็จะเป็นกกข่อยเนาะครับเนาะ แต่วิธีการเฮ็ดจังใดกะ การเลาะกิ่งมันออกนี่นะครับ เอากิ่งมันออกกะ เฉือนเป็นขอขอจากนิ้วซี่หนึ่งนะครับเนาะ ให้มันพอดีครับ กาต้มน้ำร้อนเฮานะครับ พอดีกับกา นี่ครับ ก็ได้แล้วเนาะครับ วันนี้ก็เอาไปต้มครับ ครับ นี่ครับเอามาต้มนะครับเนาะ ครับ ต้มน้ำเดือดจัก ต้มน้ำเดือดจัก ห้านาทีนะครับเนาะ เฮากะปะให้มันเย็นเนาะครับ ครับ พอน้ำเดือด ที่เฮาเดือดต้มแล้วมันเย็นแล้วเฮากะเอามาถอกใส่ในหม้องไก่กินน้ำเนาะครับ ครับ นี่ครับ แล้วมันกิน ผมทำมาแล้วกะ เจ็ดมื้อเช้าเนาะครับ ก็เจ็ดมื้อเช้า ก็อยากแชร์ให้ เอฟ ซี ผู้ที่มักไก่ชอบไก่ ได้ไปเฮ็ดเนาะครับ ครับ สำหรับ คลิปรักษาคอดอกในไก่ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบไก่รักไก่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ